เดี๋ยวเราจะมาเช็ดตัวให้น้องแมวกันค่ะ เพราะว่าน้องแมวบ้านเราไม่เคยอาบน้ำเลยค่ะ น้องๆจะกลัวน้ำมาก แต่เราว่าแต่ว่าเราจะเช็ดตัวให้นะคะ นี่ค่ะทุกคน เช็ดตัวกันลูก เช็ดตัวแล้วเปิดแอร์เย็นสบายเนาะ เย็นสบาย มา ดีมาเลย เอาจะไปไหน เอามานี่ก่อนค่ะน้อง เอากินน้ำเหรอ อ่ะปานินมาเลยนิน นินนิน อ่ะ ชอบทำไมล่ะ ให้กำลังใจพี่นิน ปานินเช็ดตัวก่อน โหอ้วนมากเลยคุณปานิน ไม่นินอ้วนจังเลยเนี่ย นี่แมวหรือหมีเนี่ย โอ้เองอ่ะอ้วนมากเลยนะนินนะ อืม ทุกคน อย่างกับขนุนเนี่ยดูตัวดิ โอ้โห ปานินชอบค่ะ อืม เย็นนะ เย็นไหม เย็นเลย เอาไม่ต้องช่วยหรอก เอาเช็ดตัวก่อนไม่ต้องช่วย เช็ดพุงเช็ดพุง เอ้ย นี่ เอาไม่ต้องหรอก นี่เช็ด เช็ดหน้าก่อน เช็ดหน้าก่อน อะไร นี่ปล่อย เร็วเช็ดตัว ดูคนนี้สิทุกคน บอกให้เช็ดตัวไง เช็ดพุงด้วย อุ้ย แน่ เอามานี่ เนนจะเสร็จไหมเนี่ย เสร็จแล้ว เออ เอาเรียกคนต่อ